ลัคนาพฤษภการงานของคุณช่วงนี้ช่วงต้นปี มันจะมาพร้อมกับ การที่คุณต้องตั้งรับให้ดีนะคะเพราะว่ามันจะมีการเกิดเหตุการณ์ที่ งานไม่ได้ดั่งใจ งานล่าช้า งานที่ต้อง เลื่อนไปกระทันหัน หรืองานด่วนใดๆก็ตามที่คุณไม่ได้เตรียมตั้งรับ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวก็คือคุณ รู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเตรียมตั้งรับตั้ง มือให้ดี เพราะว่ามันจะมีผลทำให้คุณเนี่ยถ้าไม่ได้จัดแจงหรือไม่ได้ระวังอะไรคุณอาจจะทำตัวไม่ถูกหรือจัดวางอะไรไม่ถูกนะคะสิ่งเดียวคือคุณ ตั้งรับให้ดีแล้วก็วางแผนให้ดีแค่นั้นเองค่ะ การเงิน ช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีรายจ่ายที่ จ่ายจ่ายไปจ่ายไปจ่ายออกทุกอย่างอยู่ในหัวหมดเลยนะคะตอนนี้ สิ่งเดียวเลยคือถ้ามีเงินเข้ามาจัดระบบการเงินให้ดีค่ะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเปย์มากนะคะวางแผนให้ดีว่าอันนี้มันจะเปย์ไปยังไงสำรองเงินไว้ไหมนะคะเพื่อให้การเงินของคุณเนี่ยไม่สะดุดยังไงบียันตาก็ขอให้คุณวางแผนระบบการเงินให้ดีค่ะ ความรักนะคะคนมีคู่ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่า ถ้าคุณ มีความไม่มั่นคงในจิตใจหรือมีความ จิตใจแปรปรวนปั่นป่วนใดๆมันจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆสั่นคลอนลงไป นะคะ สิ่งเดียวที่จะบอกคือทำจิตใจให้สงบไม่ว่าจะเกิดภาวะอะไร แล้วคุณก็จะรู้สึกนิ่งขึ้นอย่างน้อยๆความรักมันก็จะเสริมให้คุณเนี่ยได้รับรู้ถึงความที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งหากใครอยากรู้ชีวิตฉันเป็นยังไง ทักเข้ามาหาบีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บียันตราและส่งต่อให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ